การฝึกเชิงสาธิตทำร้ายเรามากกว่าที่คิด การสาธิตหรือที่เรียกว่า demonstration ก็เป็นอะไรที่อยู่คู่กับบ้านเรามาช้านานนะครับ อย่างเช่น การแสดงการช่วยตัวประกันของหน่วยปฏิบัติการพิเศษ การแสดงการนิรภัยระเบิดแสวงเครื่องโดยทีม EOD ทีมเก็บกู้วัตถุระเบิด หรือการแสดงการดับเพลิงของ Firefighter ต่างๆ ตรงนี้มันก็ดีนะครับในแง่ของการสร้างความเชื่อมั่น แล้วก็ทำให้ผู้ที่มีอำนาจตกลงใจเนี่ยได้รู้ว่าเครื่องมือต่างๆ ที่เขามีอยู่สามารถทำอะไรอย่างไรได้บ้างนะครับ แต่มันก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่น อันดับแรกเลย เมื่อจะต้องแสดงให้เห็น มันก็ต้องเรียบร้อย มันก็ต้องสร้างความเชื่อมั่นได้ เพราะฉะนั้นเพื่อลดความผิดพลาด มันก็จะต้องการซักซ้อม มันก็จะเป็นการลักษณะของการแสดงเป็น 20th Century Fox เป็นกันตนาโปรดักชันไปนะครับ มันก็ไม่ใช่การฝึกทักษะในการแก้ปัญหากับสถานการณ์นั้นจริงๆนะมันก็เมื่อต้องซ้อมก็เบียดบังเวลาที่ใช้ให้อยู่กับการฝึกอย่างมีคุณภาพนะครับ เมื่อการฝึกอย่างมีคุณภาพมันไม่เกิดขึ้นนะครับ การที่จะเจอปัญหาจริงๆนะครับ ที่ไม่ใช่ตามบทตามสคริปต์มันก็ไม่เกิด เราก็จะไม่เจอ gap หรือว่าเจอช่องว่างของการปฏิบัติต่างๆ เมื่อไม่เจอ gap เราก็ไม่สามารถสร้าง solution เพื่อปิดช่องว่างนั้นได้นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสักวันหนึ่ง ผู้ใหญ่หรือว่าผู้ที่มีอำนาจตกลงใจจะเบื่อการสาธิตสักที แล้วก็มีวัฒนธรรมที่ไม่เรียบร้อยจากการฝึกไม่เป็นไรนะครับ มันได้เจอปัญหาแล้ว แล้วมันจะนำมาสู่หนทางแก้ปัญหานะครับ อยากจะให้มี mindset ที่ว่า gap ที่ identify ได้ที่เจอในการฝึกต่างๆนั้น มันคือขุมทรัพย์ มันคือทองคำที่เราจะนำไปสู่การพัฒนาต่อไป ครับ นี่ก็คือ F Way วิถีแบบ FF Stay F ครับผม เจอกันใหม่พวา